แล้วกระแสตอบรับเรื่องผีมันมาแบบพีกช่วงไหนคะ?
ทำไปสักพักหนึ่งครับ แรกๆก็โดนด่านะ แรกๆก็ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มึงคุยเรื่องอะไรกัน
อืม เออ
คุยเรื่องเป็นเรื่องตาย คุยเรื่องไม่เป็นมงคลนึกออกป่ะ คือในยุคนั้นอ่ะย้อนกลับไปสักสามสิบปีอ่ะมันเป็นเรื่องที่พวกมึงไม่ควรคุยกันในเรื่องแบบนี้ ฟังเพื่อความสนุก ฟังเพื่อความบันเทิง มันก็เหมือนกับเราดูหนังผีสักเรื่องนึง ดูละครผีสักเรื่องนึงเนี่ย คือมันก็มีบางเหลี่ยมบางมุมที่เป็นแง่คิดอยู่นะ แล้วทุกครั้งเราก็จะบอกว่า เอ้ย มันต้องใช้ดุลยพินิจวิจารณญาณในการรับชมรับฟังอะไรเงี้ย ยุคนั้นมันคงจะเป็นของใหม่ ในยุคนั้นนะ ในยุคนั้น มันก็มีกิจกรรม ชวนคน ชวนรถเบนซ์ชวนพี่
ไปบ้านร้างอย่างเงี้ยเหรอ
ชวนพี่ ใช่ เหมือนกับ มึง
Meet and Greet ที่บ้านร้างเลยเหรอคะ
ใช่
โอ้ เลิศมากเลยค่ะ
ตอนนั้นมันก็ มันคือของแปลกตอนนั้นแทนที่แบบว่าเฮ้ย
เออ
มึงจะนอน อย่านอน ไปบ้านผีกันในตอนดึกๆ ซึ่งมันคือของใหม่ในยุคนั้น เขาไม่ทำกัน
อืม
อีนี่ทำ มันก็เลยกลายเป็นแบบ ทุกคนก็เอ เอ เอ แล้วก็กลายเป็นแบบฟึ่มขึ้นมา